มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ใครเดือดร้อนเช็คด่วน รายละเอียดการยืมเงิน หนึ่งหมื่น คืน สองร้อยสิบเจ็ด บาท ใครเดือดร้อนเช็คด่วนนะคะ เป็นเรื่องราวที่มีคนแห่ให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ เมื่อคุณกำลังมองหาเงินกู้ที่สามารถสมัครได้อย่างรวดเร็ว อนุมัติเร็ว ผ่อนน้อย และจัดหาโดยธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินที่เชื่อถือได้ใช่หรือไม่คะ ถ้าใช่วันไทยไทยปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคุณอย่างแน่นอนค่ะ เนื่องจากเงินกู้กรุงไทย หนึ่งหมื่น บาทในปี สองห้าหกสี่ เป็นเงินกู้กองทุนฉุกเฉิน ด้วยแอปที่เน้นความรวดเร็วในการอนุมัตินะคะ ผลลัพธ์จะได้รับอย่างรวดเร็วภายใน ห้า นาที ด้วยเงินเพียง สิบ บาทต่อวันค่ะ และเงินกู้สำหรับสินเชื่อกรุงไทยไม่ต้องจำนองกู้ง่าย แค่ใช้บริการแอปถุงเงิน ข่าวนี้แจ้งให้เราทราบเกี่ยวกับเงินกู้วันไทยไทยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เราต้องการนำเสนอให้คุณที่นี่นะคะ โดยที่มีรายละเอียดของกรุงไทย เป็นบริการสินเชื่อที่ให้บริการผ่านแอป เน้นความรวดเร็วของการอนุมัติด้วยค่ะ โดยยื่นอนุมัติวงเงินสินเชื่อกรุงไทย ใช้เวลาเพียง ห้า นาทีเท่านั้นนะคะ ผ่านการสมัครไม่มีหลักประกัน เปิดโอกาสให้ทุกท่าน พร้อมใช้เงินได้ทันที สมัครผ่านแอปกรุงไทยเน็กนะคะ และกำหนดวงเงินทุกขั้นตอนสูงสุด ห้าแสน บาท ตามเงื่อนไขแล้วก็คุณสมบัติที่ธนาคารกำหนดเท่านั้นก็คือ เจ้านายที่ทำธุรกรรมผ่านทาง มันนี่บัคนะคะ เป็นลูกค้าที่ผ่านมาตรฐานสินเชื่อไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของธนาคารที่ หนึ่งหมื่น จนถึงตอนนี้ค่ะ แอปพลิเคชัน Wallet นะคะ ได้รับการเปิดใช้งานมาแล้วไม่น้อยกว่า หก เดือน และภายใน สามสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่สมัครสินเชื่อกรุงไทย ไม่มีหลักประกันในการทำธุรกรรมครั้งล่าสุดค่ะ ทำธุรกรรมผ่านแอปถุงเงิน ขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนนะคะ ต้องขอเชิญให้สมัครสินเชื่อผ่านแอปกรุงไทยเน็ก แล้วก็มันนี่บัค หรือว่ากรุงไทยไม่มีประวัติความสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจ ไม่มีการล้มละลาย ใครที่มีคุณสมบัติต่อไปนี้สามารถสมัครกรุงไทย ก็คือเจ้าของร้านที่เจ้าของทำธุรกรรม ผ่านแอปกระเป๋าเงิน และเป็นลูกค้าที่ตรงตามเกณฑ์การคัดเลือกของธนาคาร จนถึงตอนนี้ แอปพลิเคชันกระเป๋าเงินถูกเปิดใช้งานมาอย่างน้อย หก เดือนนะคะ และจะต้องมีประวัติการทำธุรกรรมล่าสุดภายใน สามสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่ขอสินเชื่อ ต้องทำรายการผ่านแอป Money Bug นะคะ อย่างน้อยเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท นี่เป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ ต้องขอเชิญให้สมัครสินเชื่อกรุงไทย หนึ่งหมื่น ผ่านแอปกรุงไทย Next และแอป Money Bug หรือว่ากรุงไทย Connect นะคะ ไม่มีประวัติความสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจค่ะ หากพบว่าคุณไม่สามารถสมัครสินเชื่อได้ สาเหตุหลักมาจากคุณสมบัติไม่ตรงตามข้อกำหนดของเงินกู้ ตัวอย่างเช่น ตามมาตรฐานที่กำหนดนะคะ คือคุณไม่ได้ใช้แอปพลิเคชัน Money Bug ภายใน หก เดือน หรือไม่มีธุรกิจที่ทำธุรกรรมผ่าน Wallet เป็นประจำ เพราะว่าเงินกู้นี้เป็นเงินกู้ที่ช่วยให้ผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อมเพิ่มยอดการขายผ่านแอปค่ะ ดังนั้นหากพวกเขาไม่ผ่านมาตรฐาน ก็อาจจะไม่มีสิทธิสมัครเงินกู้ผ่านแอปกรุงไทย Next นะคะ หรือว่า Money Bug อย่างไรก็ตามในกรณีนี้ หากต้องการสมัครสินเชื่อกรุงไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่ต้องมีเอกสารอะไร คุณสามารถสมัครสินเชื่อกรุงไทยอื่นๆ ที่น่าสนใจเช่น สินเชื่อกรุงไทยต้านโควิด สิบเก้า ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ